กลับมาอยู่กันใน Skibidi Tower Defense นะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอัปเดตมาเป็นอีเวนท์ที่เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรนะฮะ เข้ามาดูแล้วก็เลยไม่ได้เล่นนะครับ อาทิตย์นี้อัปเดตมาเพิ่มตัวละครมานะครับ ซึ่งเป็น Cosmic อีกแล้ว Cosmic G-Man นะฮะ รอบนี้ G-Man มาอยู่ฝ่ายเรานะครับ ครับผม <laughs> สุ่มอีกแล้วครับ แล้วก็มี สองตัวนี้ อยู่ในแพ็คไหม แล้วก็มีตรงนี้ครับ เป็น Event Pass G-Man อยู่ตรงนี้ไหม ใครอยู่ท้ายสุด ไม่ใช่ เป็นตัวนี้ Counter Titan ฮะ เป็น Event Pass แล้วก็มีตรงนี้อีก Nemesis Event อ่ะ G-Man อยู่ตรงนี้ แพ็ค Nemesis นะครับ Cosmic ก็เป็น Upgrade G Toilet มี Mythic เป็น Malware มี Legendary เป็น Athena แล้วก็ Glitch Toilet เป็น Epic นะครับ สี่ ตัว เป็นหน่วยใหม่ อ่ะยังไม่หมดนะฮะ มีตรงนี้อีกนะครับ Prism Crate นะฮะ ในนี้มีเจ้า Cosmic ตัวเดิม Dragon Titan Drillman อันนี้มีหมดแล้ว อันนี้ไม่ต้องเปิด เป็นหน่วยใหม่ โอ้ ราคา ทำไมราคาแพงจัง หกพัน แต้ม ใช้ หนึ่งพันสามร้อย เปิด โอ้แต่ หกพัน Robux เลยนะฮะ แพงมาก หนึ่งพันสามร้อย หรือว่าอันนี้เพิ่มขึ้น อ๋อ ใช่ Cosmic ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> เอาละวันนี้ วันนี้ไม่ trade แล้ว ครั้งก่อนไป trade ใช้เวลานานมากกว่าจะหาเจอนะครับ กว่าจะได้ trade แล้วก็ไม่คุ้มด้วย มา เปิดมา Mega หนึ่งพันห้าร้อย Robux สองหมื่น หน่วยใหม่ หน่วยอีเวนต์ ทีละ หกหมื่น ก่อน เอามาสามแพ็ค เหมือนเดิม อืม มาเหอะ Cosmic รอบที่แล้วเปิดไปก็เปลืองมากๆ ใช้ สองพันสองร้อยห้าสิบ เปิดได้ เก้า ตัวนะฮะ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ boost เพิ่มโชคก่อนลืม เพิ่มโชค เพิ่มโชค เพิ่มโชคอย่างอื่นไม่มีแล้วนะ อ่ะ เพิ่มโชคมา โอเคครับ skip ไปเลย ไม่มา skip โอ้ เมื่อกี้จอด เมื่อกี้จอด ไม่มา Mythic ก็ยังไม่มา skip Mythic ก็ยังไม่มาครับ skip โอ้ <laughs> ออกอยู่สองตัว เอาไม่ skip แล้ว ลุ้นตรงนี้ อันนี้ Mythic ไหม ไม่ใช่ Legendary Mythic ยังไม่มา โอ้โห ไปเป็นแผง ไม่จอดให้เลยสักตัวหนึ่ง โอ้ Quest complete ไม่ใช่เปิดได้นะ เปิดจนครบจำนวน Mythic ไม่เอา Mythic สิ Cosmic โอ้ นี่แหละ นี่คือสิ่งที่เซ็งที่สุดที่เล่นใน map นี้ คือ โอ้ สุ่ม สุ่มแล้วสุ่มอีก ไม่มีเลยครับ Mythic Cosmic Mythic Cosmic สักตัวหนึ่งเออจอดแล้วเมื่อกี้ โอ้ อะไรเนี่ย <laughs> สุดยอดเลย โอ้โห ทีละ สองพันสองร้อย ซื้อไป หกหมื่น กดไปเรื่อยๆก็หมดนะ ไม่ใช่มันไม่หมด อ๋อ เซ็งมากเลยแบบนี้เซ็งมาก อัปเดตมาเซ็งมาก ไม่ได้เซ็งตัวละครนะ เซ็งเปิดนี่แหละ โอ้โหดูครับ epic ล้วนๆ นี่ mythic ยังไม่มาสักตัวเลยฮะ อ่ะไม่ skip ไม่ skip สลับกันไป โอ้โห โอ้โห เมื่อก่อนไม่ยากขนาดนี้นะ หลังๆยากขึ้นยากขึ้น จะเค็มอะไรเบอร์นั้น เนี่ยครับ mythic ยังไม่มาสักตัวเลย โอ้แล้ว cosmic จะมาไหมเนี่ย อ่ะ mythic มาแล้ว โอ้โหเพิ่งจะตัวแรกมาแวร์ฮะมาแวร์มาแวร์มาแวร์ฮะ mythic ตัวแรก แล้วก็ตามมาด้วย cosmic จะได้จบไปเลยทีเดียว cosmic cosmic โอ้ cosmic ไม่มี หกหมื่นแรกยังไม่หมด หกหมื่นแรกยังอยู่ แต่ว่า มันได้ mythic น้อยกว่าเดิมนะ mythic น่าจะออกเยอะกว่านี้ มันไม่ควรจะน้อยขนาดนี้ฮะ หมดแล้วครับ <laughs> หกหมื่นได้ cosmic มาตัวเดียวเอ้ยไม่ใช่ cosmic ได้ mythic มาตัวเดียว มาอีกหกหมื่น skip อือหือ ออกน้อยมาก แพ็คนี้เค็มมากครับเค็มมากๆ mythic ไม่มาเลยอะ ฮอต mythic ไม่ออกเลยออกแค่ตัวเดียว โอ้ อ่ะตัวที่สอง cosmic มาเหอะ cosmic มาเหอะ อ่ะตัวที่สาม cosmic มาเถอะครับ cosmic นั่นเราเปิดออกตัวที่สี่ครับ cosmic มาเถอะ เปลืองมากเลยแบบนี้ โอ้โห อือฮึ สี่ตัว mythic อือฮึ <laughs> คือ map นี้เขาไม่มีการ trade เป็น gem นะครับเราจะเก็บ gem ไปซื้อตัวอื่นเนี่ยไม่ได้คือต้อง trade กับตัวละครเท่านั้น ซึ่งมันมันยากกว่าไงถ้าเป็น gem เป็นหน่วยกลางเนี่ยก็คือเราสามารถเอา gem มารวบรวมแล้วก็ไปซื้อตัวอื่นได้หรือไม่ก็ต้อง trade หลายๆตัวเพื่อแลกกับตัวที่เราอยากได้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับคนที่ trade ด้วยอีกว่าเขาอยากได้หรือเปล่า มันก็เลยยากไปหน่อยนะฮะพอไม่มีหน่วยกลางในการ trade โอ้โหจอดเต็มเลยแต่ตรงนี้ไม่มา mythic ห้าตัวครับ mythic ห้าตัว cosmic ศูนย์ cosmic เป็นศูนย์ โอ้ <laughs> Cosmic มาเหอะ ยังไม่หมดยังไม่หมด หมดนี่ก็แสนสองแล้วนะ หมดเป็นแสนเป็นแสนตลอดเลยอะรอบหลัง Cosmic เปิดแทบไม่ได้เลยโอ้หมดแล้ว หมดแล้วครับ ตังก็จะหมดแล้วฮะ อืม Cosmic มาเหอะ Cosmic มาเถอะครับ อืม <sighs> กี่ตัวแล้วนะที่ไม่ได้เปิดเอง Cosmic ไป trade มาสามตัวแล้วใช่ไหม มี trade ด้วย Gem Titan ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวที่แล้วนะฮะตัวมังกร อ่าใช้ตัวเก่ารวมกับ Gem Titan ถึงจะ trade ได้ ก็ต้องเสียเจ้าไททันไปนะฮะที่เป็น Cosmic หกตัว Mythic เจ็ดตัวครับ แต่มันไม่มีประโยชน์เลย ถ้า Cosmic ไม่มา ไม่มีประโยชน์เลย Mythic เจ็ดตัว Cosmic มาเหอะ มาเหอะ Cosmic อ่ะแปด Mythic แปด Cosmic โอ้ ไม่ skip แล้ว Mythic แปดตัว Cosmic สักตัวหนึ่งจะได้จบ นะ เติมเกมนายไปเยอะแล้วเนี่ย โอ้โห เผลอๆน่าจะเป็นอันดับสองแล้วมั้งแบบนี้ เพราะว่า map นู้นไม่ค่อยได้เติมแล้วนะฮะอันนี้เนี่ยเติมทุกรอบที่อัปเดตมาที่มี Cosmic แล้วมันเปิดยาก G-Man อ่าเท่าไหร่แล้วนะไม่นับแล้ว <laughs> ไม่นับ Mythic แล้ว อ่ะมาอีกตัวหนึ่ง Cosmic สีลุงลุงอ่ะ มาเหอะ Cosmic อืม โอ้โหทำไมมันยากอย่างนี้ อ้าว หกสามสิบแปดแสนแปดนะครับ ถ้านับเป็น Robux ก็ สี่พันห้าร้อย คูณสาม Cosmic นายเปลืองเกินไปแล้วนายมาได้แล้ว โอ้ อ่า <laughs> โอ้โห ไม่มีเลย Mythic ก็ไม่มา Mythic มาอีกหนึ่งครับน่าจะสิบสองมั้ง น่าจะสิบสองตัวแล้ว Mythic อืม โอ้โห ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ Mythic มาอีกหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ไหนล่ะ โอ้ Mythic G-Man G-Man มาเหอะ โอ้ คือรอบนี้เนี่ยไม่ trade แล้วแน่นอนเพราะว่าไม่มีตัวที่ trade ได้แล้วนะฮะ นอกจาก Cosmic ตัวเก่าซึ่งผมไม่น่าจะ trade นะเก็บเอาไว้เอาไปใช้งาน เราจริงๆน่าจะมีให้ครบไปเลยนะ Cosmic เสียดายมากเลยอะแต่ไททัน เดี๋ยวต้องไปตามเก็บคืน คืออยากเปิดให้ได้อยู่นะแต่ว่าดูฮะ ดูความเปิดยาก Cosmic หมดแล้วครับเปลืองมากๆเปลืองมากๆโอ้ย หมดทีละหมื่นสี่หมื่นสองหมื่นเพื่อเปิด Cosmic ไม่ไหวอะแบบนี้ ตอนบทที่จะเปิดได้ก็เปิดได้ง่ายๆเปิดไม่ได้นี่คือไม่ได้เลย จริงๆถ้าเกิดได้ตัวนี้มาใหม่อีกตัวหนึ่งนะฮะถ้าได้สองตัวเนี่ยเอาไป trade อันนี้ได้ ไตรไททัน น่าจะมีคนรับอยู่แล้ว ได้สองตัวมาเอาไป trade แต่อันนี้คือ เกือบจอดนิดเดียวนี่เป็นอย่างนี้ทุกรอบเลยเนี่ย โอ้โห ยังได้อยู่ยังได้อยู่ จอด <laughs> ใจร้าย โอ้โห ยังไม่หมดยังไม่หมด สุดท้ายแล้วมั้ง สุดท้ายแล้วมั้ง Mythic ไม่มาเลยครับ หมดแล้วแน่เลยหมดแล้ว หมดจริงๆตังก็หมดแล้วครับเปลืองมากๆเปลืองมากๆถ้าเกิดเข้ามาเล่นนะฮะก็อย่าลืม ไม่ต้องไปเติมนะครับไม่ต้องเติมไม่ได้ก็ช่างมัน <laughs> ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของนักวิทยาศาสตร์เติมไปอ่ะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมาเปิดใหม่ โอ้เซ็งมากเปลืองมากเลยอ่ะ